สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คฮิตนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Classic กันนะฮะก็วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันนะฮะก็คือเรื่องของคุณสมบัติเหนือชั้นนะครับ คุณสมบัติเหนือชั้นคืออะไรนะครับมันคือ option ยอดเยี่ยมผมเรียกอย่างนี้นะมันคือ option ที่เป็น option สีเขียวครับสีฟ้า ซึ่งมันจะ ได้มาจากการเพิ่มของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เหนือชั้นนะครับหรือว่าอุปกรณ์ชื่อสีเขียวนั่นเองนะครับ ซึ่ง option คุณสมบัติเหนือชั้นเนี่ย นะครับมันจะ สามารถเพิ่มได้แบบไม่ตายตัวพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะเลือกเพิ่มได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเพิ่มคุณสมบัติแบบไหนนะครับโดยการเอาไปทบรวมนะครับทบรวมก็คือ แต่เดิมเนี่ยคุณสมบัติเหนือชั้นเนี่ยมันจะติดกับอาวุธหรือชุดเกราะของเราเนี่ยเพียงแค่คุณสมบัติ เพียงแค่2คุณสมบัตินะครับซึ่งมันสามารถที่จะเพิ่มขั้นได้นะครับซึ่งการเพิ่มขั้นเนี่ยมันจะดูได้จาก หน้าไอเทมเลยก็คือเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีบั้งเนาะมีขีด นะครับซึ่งมันสามารถรวมกันสูงสุดได้5คุณสมบัตินะครับอย่างดาบเล่มนี้เนี่ยมันจะมีขีดทั้งหมดเนี่ยนะครับ5ขีดแล้วนะครับส่วนดาบเล่มนี้มีแค่4ขีดแปลว่าเล่มเนี่ยฟูลแล้วนะครับเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับแต่คุณสมบัติที่ผมเพิ่มมาเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆกำลังจะเพิ่มเนี่ยนะครับมันสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับแต่ละอันนะครับต้องบอกก่อนว่าผมยังเกรงๆอยู่ว่าสิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับเวอร์ชัน PC นะครับดังนั้นผมก็เลย <laughs> ยังไม่สรุปดีกว่านะครับว่าไอแต่ละอันคืออะไรนะครับ แต่เอาความน่าจะเป็นก่อนนะครับอย่าง skill เพิ่มเนี่ยมันคือการเพิ่ม skill damage 5% นะครับอัตรา Attack สำเร็จเนี่ยผมคิดว่ามันคือความแม่นยำบวก 10% นะครับอัตราสำเร็จใน Mu เวอร์ชัน PC จะคือความแม่นยำนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage คงที่นะครับบวกเลเวลหาร5เนี่ยก็คือว่ามันจะเพิ่ม damage เมื่อเราเลเวล มันจะเอาเลเวลของเราเนี่ยไปหาร5นะครับแล้วก็ จะบวก damage ตามเลเวลของเรานะครับตามจำนวนเลเวลนะ นะครับผมส่วนอันต่อมา อัตราโจมตีเหนือชั้นก็คือ critical ที่มันเป็นสีเขียวๆครับเนี่ยเหนือชั้นเหนือชั้นสีเขียวเนี่ยมันคืออันนี้นะครับแล้วก็ attack XPD บวก7เนี่ยก็คือโจมตีเร็วมือเนี่ยนะครับบวกอีก7นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ มาดูข้างนี้กันบ้างข้างนี้ผมไม่รู้ว่าผมมีเหมือนกันไหมอ๋อเหมือนกันนะครับแต่ที่ไม่เหมือนก็คือ attack บวกเลเวลหาร4นะครับอันนี้ที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นข้างนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกหลายอย่างที่ผมอยากได้แต่สิ่งที่ผมคิดว่าควรจะมีนะครับก็คือ เร็วมือบวก7เนี่ยควรที่จะต้องมีนะครับ ทีนี้บอกก่อนวิธีการทำนะครับ ก็ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะพอทราบแล้วก็คือว่าการ เอา option ไปเสริมใส่ดาบเนี่ยมันทำยังไงนะครับ แต่อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้แล้วก็เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ตีหลอมนะครับ มันจะมีแท็บที่ชื่อว่าทบรวมนะครับ ทบรวมเนี่ยมันจะเป็นการนะครับอธิบายก่อน มันจะมี 2 ช่องเนาะช่องแรกเนี่ยมันจะให้เราเอาอุปกรณ์หลักที่เราคิดว่าเราจะเอามาเป็นตัวตั้งต้นนะครับ ที่จะอัปเกรดก็คือเมื่อกี้ดาบของผมด้านขวาเนี่ยมันมีแค่ 4 บั้งใช่ไหมฮะผมก็เอานี้มาเป็นตัวหลักก่อนนะครับ ทีเนี้ย ไอ้2เล่มเนี่ยคือเล่มรองนะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกเอาคุณสมบัติที่เราคิดว่าเราอยากจะได้จริงๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าผมอยากได้โจมตีเร็วเพิ่มอีก 7 ใช่ไหมครับ ผมก็ไปหาซื้อดาบที่มี option โจมตีเร็วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บรรทัด 1 หรือว่าบรรทัด 2 เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการสุ่มที่จะได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น option ที่เราขาด option เดียวเนี่ย มันจะได้แน่ๆก็คือ option นั้นนะครับ แต่ยกตัวอย่างนะครับ เล่มเมื่อกี้ผมขาดแค่คุณสมบัติเดียว แต่ว่าเล่มเนี่ยผมขาด 2 อย่างเลยก็คือขาดโจมตีเร็วบวก 7 แล้วก็ skill เพิ่ม damage 5%นะครับ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเล่มไหนวะ นี่โจมตีเร็วกับโบนัสบวก 2% นะครับ มันจะบอกว่าได้แบบสุ่มนะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า option เนี่ยเต็มที่เต็มสุดเนี่ยมันจะสามารถ มีคุณสมบัติเหนือชั้นได้6 op นะครับ แต่จากที่ไปส่องคนอื่นมานะครับ คนที่ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นใครมีคุณสมบัติเหนือชั้นที่มี6 op นะครับ ดังนั้นก็น่าจะมีเต็มที่แค่5 op นะครับ ดังนั้น ตอนที่เราเอามาทบรวมครั้งสุดท้ายเนี่ย มันไม่น่าจะให้ทั้ง2 option แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ โอเคนะ แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า พอเราจะเอามาเพิ่มเนี่ยนะครับ เราก็ใส่อาวุธรองไปนะครับ โอกาสติดเนี่ยมันคือ 30% นะครับดังนั้นเนี่ยวิดีโอก่อนๆเพื่อนๆเนี่ยทักผมแล้วว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันเปลืองมันเปลืองจริงๆผมยอมรับเลยนะครับ ที่แรกผมคิดว่า 30% เนี่ยอย่างน้อยๆ1ใน4เนี่ยต้องติดเล่มหนึ่งนะครับ แต่ผมล่อไป8เล่มแล้วยังไม่ติดเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปโกงมันนะครับ วิธีเพิ่มเปอร์มันมีนะครับ ก็คือเราเอาดาบประเภทเดียวกันนะครับ option ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะ เพราะว่า option เนี่ยมันจะอิงจาก อุปกรณ์รองนะครับ ส่วน วัสดุเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเอามาเพิ่มเปอร์ ดังนั้น เล่มที่ 2 กับเล่มที่3เนี่ยนะครับ ไม่ต้องมี op ที่มันเป็น Attack SPD ก็ได้นะครับ มันเป็นการเพิ่มเปอร์เฉยๆนะครับ พอใส่เข้าไปนะครับ เล่มที่3นะครับ มันก็จะเพิ่มอีก 30 เปอร์นะครับ ก็จะเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอาชัวร์เลย เอา 90 เปอร์ ก็ไปหาซื้อเพิ่มอีกเล่มหนึ่งนะครับผมไปหาซื้อก่อน นะ หาซื้อเล่มอีกเล่มหนึ่งผมเอาแบบ off อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีตัวรองและเราอยากได้แค่ SPD นะครับ อันนี้300แล้วนึงนะ ตอนนี้เซิร์ฟผมเล่นเซิร์ฟ2นะครับ คนก็จะน้อยๆหน่อย เพราะว่าคนมันย้ายไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันแล้วนะ ผมก็สบายตัวนะครับ เอาอันนี้นะฮะ อันนี้375ไป ราคาเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟใหม่ตกใจเชื่อได้ <laughs> นะครับ โอเค ทบรวมนะครับ แล้วก็ใส่ดาบ เล่มหลักนะครับ แล้วก็ใส่เล่มรอง เล่มรองเมื่อกี้มันจะมีสุ่ม2 off ก็คืออันนี้เนาะ เผื่อมันฟลุกได้2 off <laughs> ยังจะมีความพยายามนะครับใส่ วัสดุนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็จะได้ 90% ติดนะเว้ย 90 นี่แม่งถ้าแหกนี้ผมว่ามันแย่มากๆเลยนะจอร์จโอเค 1 2 ไปนะครับ ปุ๊บติดนะครับ ยังไงก็ติด แหมพูดว่ายังไงก็ติด ได้กี่ off อะผมอยากรู้ มันได้แค่ off เดียวแหละนะครับ แต่สุ่ม นะ เล่มนี้ โอ้โห ผมติดไอ้นี่ว่ะ Attack Bonus บวก 2% นะครับโอเค โอเค คือจริงๆ ถ้าเราจะเอา option ที่มันล็อกเนี่ย เราก็เลือกแค่ option เดียวเป็นโจมตีเร็วบวก7นะครับ อันนี้แอบเสียดายนะครับ อนาคตอาจจะทำใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าราคามันเริ่มถูกแล้วนะครับอาวุธขั้น 4 เนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นไกด์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับ มันมีเพิ่มเปอร์ด้วยนะครับ อันนี้ใครที่ คือจริงๆ เรื่องของการเพิ่มเปอร์เนี่ยมันแล้วแต่คนเนาะบางคนดวงดีก็เล่มเดียว 30 เปอร์มันติดไง แต่ผมลองมาแล้ว 8 เล่มอ่ะมันไม่ติดนะครับ ใครที่หัวร้อนว่ามันไม่ติดเอาไปเพิ่มเปอร์นะครับ แล้วก็จริงๆมันทำกับส่วนอื่นได้ด้วยนะ ส่วนเสื้อส่วนหมวกส่วนอะไรมันได้หมดเลยนะครับ อันนี้ทำให้ดูแค่เพียงชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามาบ่อยๆนะครับว่า ไอ้ quest นะครับที่ได้รับ Chaos เอามาทำปีกเนี่ย มันทำยังไงนะครับ เพื่อนๆหลายคนจะงงนะครับ เพราะว่าภาษามันจะดูติงตองนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภารกิจปีกให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนติดตรงนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกันนะฮะก็คือเขาบอกว่านะครับ ให้ใส่ไอเทม3ดาวทั้ง3รายการขั้น4นะครับก็คือต้องมีคุณสมบัติเหนือชั้นเนี่ยขั้น4นะครับในตัว1ชิ้นนะครับถึงจะสำเร็จ quest นี้นะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือใส่ไอเทม3ดาวก็คือไอเทมที่มีคุณสมบัติเหนือชั้นนะครับ ขั้น4ก็คือมี4 off นะครับทั้งหมด3ชิ้นนะครับจะเป็นอาวุธ2ชิ้นชุดเกราะ1ชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันต้องการเหมือนกันครับก็คือขั้น4แต่เป็นแบบ5ชิ้นนะครับเราถึงจะได้ ไอตัวเพชร Chaos อันนี้นะครับหินมายันนะ ผมขอเรียกตามเกมมาแล้วกันนะครับมันแปลเป็นอย่างนี้นะ ผมจะติดมิวเวอร์ชัน PC นะครับต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆ หินมายันหินมายัน หินนี้เอาไว้ทำปีก C1 นะครับ ใครที่ถามว่าปีก C1 ทำยังไงนะครับ คือเราต้องทำ quest ภารกิจปีกอันนี้นะครับ ได้หินตัวนี้มานะครับ แล้วก็ ทำการ สร้างได้เลยนะครับ มันจะใช้เงินประมาณน่าจะ 10 ล้านมั้งนะครับ ในการสร้างแล้วก็หินเมื่อกี้นี้นะครับ โอกาสติด 100% นี่ผมมีหินอยู่เม็ดหนึ่งตอนนี้ เดี๋ยวนะ 200 ล้านแล้วเหรอ <laughs> 200 ล้านนะไม่ใช่100 ล้านนะครับ โอกาส 100% นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับ ตอนนี้ <laughs> คือมันทำมันแค่เอาไปรวมกัน มันจะเป็นการ เลื่อนขั้นเฉยๆนะ ผมรอทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณสมบัติเหนือชั้นนะ ก็เผื่อเป็น แนวทางให้กับเพื่อนๆ คนที่ตีแล้วไม่ติดสักทีนะครับ แล้วก็หัวร้อนนะแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งครับว่า เกมเนี่ยนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่ามันจะใช้ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ทีเนี้ยมันอ้างอิงรูปแบบนี้มันคล้ายๆกับ Mu Origin ภาค 2 เนาะ ที่มันมีชุดขั้นถัดๆไปเพิ่มเติมด้วย ผมก็คิดว่าเดี๋ยวแม่งก็จะมีขั้น 6 ขั้น 7 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าคนที่อยากจะพัฒนาตัวละครนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะลงทุนเยอะนะ ผมแนะนำว่า ไอ้ชุดที่เป็นคลาสเก่าๆอะครับคลาส4อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราใส่คลาส5ได้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็รอราคาคลาส4มันลงก่อนแล้วค่อยมาซื้อก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่รีบนะครับแต่ถ้าใครที่รีบก็ ไปหาเพชรมาซื้อในร้านเอานะครับ แล้วก็ทำอย่างที่ผมทำนะครับมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้พลังลบของตัวละครเราเยอะขึ้นนะครับผม ก็สำหรับใครสายฟรีนะ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยสายฟรี แล้วก็ผมตั้งใจว่าจะเล่นสายฟรีแน่นอนนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ <laughs> บอกให้ผมสอนเติมตังค์อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ คือส่วนใหญ่ผมเล่นเกมผมจะไม่เติมตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์เติมนะครับ ดังนั้นก็ ใครที่ชอบดูสายฟรีเล่นเนี่ยนะครับ ผมคนหนึ่งละสายฟรีนะครับ VIP 5 นี่ก็คือ มันจะได้มาตอนเราทำ quest ทำภารกิจนะครับผม คือผมยังไม่ได้เติมนะ 19 บาทผมก็ไม่เติมนะครับ ผมบอกก่อน <laughs> นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงถ้าผมมี trick หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวทำวิดีโอมาให้ดูกันนะครับผม ยังไงก็กดฝากกด <laughs> ติดตามนะครับ กดถูกใจกันด้วยนะครับผม วิดีโอนี้ลากันไปก่อน พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ